ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลานี้ก็ 11:16 นาฬิกา วันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 แรม 5 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะ ที่เรามองเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็นบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ บ้านไทยบ้านนอกเด้อ บ้านหมวดฟื้นเด้อ ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต บ้านโอ้สตอรี่ บ้านพักช่างปั้น สลาวุธน้องแพรว บ้านแอดมินเต๋อ แอดมินวิว บ้านแอดมินเปรี้ยว แอดมินแนน บ้านแอนแฟมิลี่ บ้านชิดปากแปร บ้านพิลวันชาแนล บ้านชัยชัยชาแนล สาวมนชาแนล อันนี้บ้านสร้างใหม่นะครับ กำลังยกโครงมุงหลังคานะครับ สร้างใหม่นะครับ ก็จะเป็นบ้านแม่ดาแฟมิลี่ ป้าท้ายบ้านชาแนลนะครับ สำหรับแม่ครัวนะครับ ก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ เราจะแวะเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับก็นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ ยกโครงมุงหลังคา ความกว้าง 5 เมตร ความยาว 7 เมตรนะครับ 7 เมตร นี่ก็ อันนี้นับทั้งบ้านนอกดาวน์นะครับ ก็จะเป็นหลังที่ 15 แล้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านสร้างใหม่ บ้านแม่ดาแฟมิลี่ ป้าท้ายบ้านชาแนล บ้านเสือพาไป บ้านลุงหว่าง น้องตองจำปาดง บ้านย่าอาชิ กกอก แม่เบ้นกกอก แม่พีกกอก บ่าวบัดกกอก เต็นท์เก็บของ ถัดไปก็จะเป็นไปสุดอยู่ที่สวนยางนะครับ ก็จะไปสุดตรงนั้นพอดี เราจะเดินไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็จะเดินไปสุดตรงที่ดิน สุดตรงเขตที่ดินพอดีนะครับ เราจะไปดูนานะครับ หลังจากดูบ้านแล้วจะไปดูนา หลังจากหว่านปุ๋ยเมื่อวานนี้นะครับ เราก็มาถึงถนนเส้นกลาง เมื่อกี้นี้เราอยู่ถนนหน้าบ้านยูทูบเบอร์นะครับ เป็นถนนสาธารณะ ส่วนรวมใช้ร่วมกับชาวไร่ชาวนา ทางมาไร่มาสวนนะครับ แปลงที่ 1 ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนะครับ แปลงที่ 2 ใส่ปุ๋ยเมื่อวาน นี่ก็ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยเมื่อวานนี้ฝนตกตอนกลางคืน เหมาะเจาะพอดีนะครับ ในการหว่านปุ๋ย นี่นะครับ แปลงที่ 3 นะครับ แปลงที่ 3 แปลงที่ 3 น้ำก็เริ่มนะครับ น้ำก็เริ่มขังแล้วนะครับ ตอนนี้เอาน้ำใหม่ น้ำฝน เราเริ่มอัดน้ำเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ เสียงอะไรบุกบุกไปเมื่อกี้ สงสัยปลานะครับ ปลามันกระโดดออกมาตรงนี้ แปลงที่ 4 นี่ครับ แปลงที่ 4 แปลงที่ 4 แล้วนะครับ แปลงที่ 5 หลังบ้านลุงหว่าง หลังบ้านเสือพาไป หลังบ้านสร้างใหม่นะครับ แม่ดาแฟมิลี่ แล้วก็ท้ายบ้านชาแนล นี่ครับ แล้วก็หลังบ้านชัยชัยชาแนล แปลงที่ 6 นะครับ นี่นะครับ ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มีสีมีสันหลังจากใส่ปุ๋ยอย่างกระทันหันเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นแปลงที่ 6 นะครับ แปลงที่ 7 นะครับ ว่างไม่ได้ดำนะครับ เก็บน้ำไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ แปลงที่ 8 นะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ 8 ไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ นะครับ ปล่อยขังน้ำไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียด นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมายทีพีสกิน สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947752 6 0985655266 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ